สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่โอเคอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่โอเคก็จะมีเทคนิคสูตรลัดและวิธีการทำข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องอนุกรม Telescopic มาให้น้องๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วน เพราะฉะนั้นน้องๆประถมป .5 ป .6 กับน้องๆมัธยมม .3 หรือแม้กระทั่งม .5 ม .6 ที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะมีข้อสอบโควต้าเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆ ตรงนี้เยอะมากมายเลยนะฮะ ซึ่งข้อสอบพวกนี้ เป็นข้อสอบที่จะว่ายากก็ยาก ง่ายก็ง่าย ถ้ารู้เทคนิคและสูตรลัดตรงนี้ เราจะทำได้แป๊บเดียวเลยครับไม่ถึง 1 นาทีเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีการนี้เลย ยากมากครับ ใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นพี่จะมาให้เทคนิคกับน้องๆในวันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ มาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบโควต้ามขปี 55 นะฮะ ซึ่งลักษณะแบบนี้จะไปออกในข้อสอบป .6 แล้ว พี่เคยเห็นมาแล้วนะฮะ แล้วก็ออกข้อสอบในระดับม .3 มาแล้วนะครับ ทีนี้ อนุกรม Telescopic เนี่ยจะเป็นยังไงนั้นอ่ะ เรามีวิธีการเช็คนะครับ ก่อนที่จะใช้สูตรนะ ทีนี้ Telescopic นะฮะ วิธีการเช็คก็คือ อันแรกเลยลำดับแรกเลย ก็คือแต่ละพจน์พวกนี้ ข้างล่างตรงนี้นะ จะต้องห่างเท่ากันนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีเลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 7 ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ จนถึง 23 กับ 25 พวกนี้มันจะห่างเท่ากัน น้องจะเห็นว่ามันจะห่างกันทีละ 2 ทีละ 2 แบบนี้ นะครับ นี่คือข้อแรก ลำดับที่ 2 ถ้าเราเช็คแล้วว่าผ่าน ลำดับที่ 2 มันก็จะมีตัวที่เชื่อมกันอยู่ระหว่างพจน์นะฮะ ในที่นี้ก็จะเป็นเลข 3 กับเลข 3 ตรงนี้น้องเห็นไหม เลข 5 กับเลข 5 พจน์ถัดมา แน่นอนครับ ต่อไปก็จะต้องเป็นเลข 7 กับเลข 7 ถัดไป ไปเรื่อยๆ จนถึง 23 ถึง 25 แน่นอนก่อนที่จะถึงพจน์สุดท้ายก็จะเป็น 23 กับ 23 ตรงนี้ ถูกไหมเอาละทีนี้ถ้ามีตัวเชื่อมกฎข้อที่ 2 ของเรา นั่นคือใช้สูตร Telescopic เราได้เลยนะครับ สูตรที่มาของเราเนี่ยพี่จะให้สูตรไปเลยนะ ส่วนวิธีการ ตรงๆวิธีการเฉลยตรงๆอ่ะ น้อง ค่อยไปเรียนกับพี่เอาในคอร์สของพี่อีกต่างหากนะครับทีนี้เรามาดูสูตรกันเลย ถ้าน้องเห็นโจทย์แบบนี้น้องเอาไปใช้ได้เลยนะครับมา วิธีการก็คือสูตรของพี่ก็คือมาเลย น้องจะมองให้น้องมองเป็นพจน์นี้เป็นพจน์หน้าพจน์นี้เป็นพจน์หลังนะครับ เลข1เนี่ย1ตรงนี้พจน์หน้า พจน์หลังก็คือเลข3อย่างนี้ นะครับ เลข3ตรงนี้ก็เป็นพจน์หน้าเลข5ก็จะเป็นพจน์หลังอย่างนี้นะครับ ดูข้างล่างละกันนะฮะโอเคมา สูตรก็จะมีอยู่ว่า 1ส่วน หลัง ลบหน้า คูณกับ a1 ตัด ท้าย ลบ an ตัดหน้า อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ขอเป็น a1 ตัดหลังแล้วกัน นะครับอ่ะใช้สูตรนี้แล้วกัน 1ส่วนหลังลบหน้าคูณด้วย a1 ตัดหลังลบ an ตัดหน้า a1 คืออะไร a1 อ่ะ a1 พี่เพิ่มให้ a1 ก็คือพจน์แรกนั่นเองครับ พจน์แรก เนาะส่วน an เนี่ยคือพจน์ สุดท้ายนะครับ พจน์สุดท้าย พจน์แรกถ้าดูถึงพจน์แรกก็คือพจน์หน้าสุดนั่นเองครับง่ายๆเนาะพจน์สุดท้ายก็คือตัวสุดท้ายเลยนะครับทั้งก้อนเลยนะฮะโอเคเนาะ เอาละทีนี้เราเข้าสูตรได้เลยเพราะข้อนี้เราเช็คแล้วว่าเป็น telescopic ถูกไหมครับมาเลยอ่ะ ข้อนี้ แทนสูตรเข้าไปเลยฮะ1ส่วนหลังลบหน้าน้องดูว่าตัวหลังกับตัวหน้าเนี่ย ตัวหลังกับตัวหน้าเนี่ยทุกคู่เลยครับลบกันเนี่ย จะมีค่าเป็น2เสมอถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ขอคู่หนึ่งละกันคู่ไหนก็ได้นะครับอ่ะในที่นี้พี่ขอเอาคู่แรกละกันนะครับเอา3ลบ1ก็คือหลังลบหน้าคูณกับ a1 ตัดหลัง a1 คือพจน์แรกพจน์แรกตัดหลังตัดหลังตรงไหนล่ะ มองเป็นตัวข้างล่างละกันนะครับ ตัดหลังตัดหลังตัดหลัง a1 ตัดหลังก็คือตัดตรงนี้ออก ก็จะเหลือ1ส่วน1นั่นเอง ถูกไหมครับ ลบกับ an ตัดหน้า an คือพจน์สุดท้ายพจน์สุดท้ายตัดหน้าก็คือ23ตัวนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ1ส่วน25นั่นเอง โอเค เรียบร้อยแล้วครับข้อนี้เหลือคิดเลขแค่นั้นเองน้องคิดเลขมาไม่ผิดน้องจะได้1ส่วน2คูณกับ1ส่วน1ลบ1ส่วน25น้องคูณไขว้คูณไขว้เอาส่วนคูณกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ น้องจะได้25คูณ1ก็ได้25 1คูณ1ก็ได้1แล้วเอาส่วนคูณกันถูกไหม ตรงนี้ น้องก็จะได้25ลบ1ก็จะเหลือ24ข้างล่าง1คูณ25ก็ได้25นะครับเพราะฉะนั้นจบแล้วข้อนี้24ตัด2ก็จะเหลือ12ส่วน25นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอบแล้ว โอเคไหม งั้น ลองทำดูนะครับ ทีนี้เพื่อความแม่นยำไปลองดูอีกโจทย์ข้อหนึ่งเลยมา น้องดูข้อนี้ จงหาค่าของ1ส่วน4คูณ7บวกกับ1ส่วน7คูณ10บวก1ส่วน10คูณ13ไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน97คูณ100น้องครับอันดับแรกเลยถ้าเราจะใช้สูตรเราต้องเช็คก่อนเสมอนะฮะอันดับแรกเช็คก่อนเช็คเลยว่า แต่ละตัวเนี่ย ห่างเท่ากันไหมนะครับ4กับ7พจน์นี้ห่าง3 7กับ10ห่าง3 10กับ13ห่าง3กันหมดทุกพจน์เลยนะครับถ้าห่างเท่ากันหมดเลยไปเช็คข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่า ต้องมีตัวเชื่อมถูกไหมครับตัวเชื่อม ในที่นี้พจน์แรกกับพจน์ที่2ก็คือเลข7เลข10แน่นอนต่อไปต้องเป็นเลข13และก่อนหน้าพจน์สุดท้ายก็จะเป็นเลข97ถูกไหมโอเคงั้นเข้ากฎ2ข้อของเรากฎ2ข้อของเรามาเลยครับจำสูตรได้ไหม จำสูตรได้ไหมจำไม่ได้เขียนบ่อยๆครับช่วงแรกๆเขียนบ่อยหน่อยนะ พี่ เขียนให้1ส่วน หลังลบหน้าครับคูณกับ a1 ตัด หลัง ลบ an ตัดหน้านะครับ มา แทนสูตรบรรทัดเดียวแล้วครับ ข้อนี้จบแล้วเพราะฉะนั้น1ส่วนหลังลบหน้าหลังลบหน้า คู่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะดึงพจน์แรกมาคือ4 7ลบ4นั่นเองคูณกับ1ส่วน a1 ตัดหลังตัดตัวไหนออก a1 ตัดหลังคือพจน์แรกตัดหลังคือตัดเลข7ออกก็จะเหลือ1ส่วน4ลบกับ an ตัดหน้า an คือพจน์สุดท้ายตัดหน้าก็คือ97นั่นเอง ก็จะเหลือ1ส่วน100ถูกไหมครับ จากนั้นจบแล้วครับที่เหลือคิดเลขบรรทัดเดียว น้องฮะมา พจน์แรกจะได้7ลบ4เหลือ3น้องครับ พจน์นี้ น้อง1ส่วน4ลบ1ส่วน100ให้ไวนะให้ไวนะ4คูณอะไรได้100 25 25คูณบนก็ได้25ลบ1เหลือ20 4ส่วน100น้องคิดเลขออกมาครับ24ตัด3เหลือ8ส่วน100ตอบ8ส่วน100ก็ได้หรือ 0.08 ก็ได้หรือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะครับ ตรงนี้เราเอา4ตัดได้ จะได้2ส่วน25นั่นเองนะฮะ เรียบร้อยเร็วไหมครับบรรทัดเดียวนะถ้าเจอแบบนี้นะ อย่าเสียเวลาทำนะเอาสูตรนี้ไปใช้เลยนะครับแต่อย่าลืมเช็คก่อนนะฮะเช็ค2ข้อนั้นก่อน ทีนี้ผ่านมาดูข้อ3กันเลยข้อสอบ เตรียมอุดม ปี63นะครับ โอ้โหข้อสอบเตรียมอุดมปี 63 นะ ยากไหมไปดูกันน้องฮะอันนี้จะอยู่ในระดับของม.3 นะครับสอบเข้าม.4 เนาะก่อนหน้านี้จะอยู่ในระดับประถมก็ได้หรือระดับโควต้าก็ได้นะฮะเนี่ยพี่จะเจอในข้อสอบระดับประถมบ่อยมาก ทีนี้คล้ายกันครับข้อนี้ก็ไม่ยาก นะฮะ น้องถ้าน้อง เจอโจทย์แบบนี้โห คิดอะไรไม่ออกเลยถูกไหมแต่จริงๆแล้วมันอยู่ใน Telescopic นะถ้าเราดูโจทย์ดีๆนะครับมาเช็คกันก่อนเลยนะ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้าสมการข้างบน มี a กับมี a ส่วน b นะ โดยที่ ab เป็นจำนวนเต็มบวกตรงนี้นะฮะ ab เป็นจำนวนเต็มบวกหรมของ ab มีค่าเท่ากับ1แล้ว b ลบ a มีค่าเท่าไหร่ น้องฉุกคิดนิดนึงหรมของ a และ b มีค่าเท่ากับ1หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอะไร น้องแปลความหมายก่อนหมายความว่า หรมของ a กับ b เนี่ยก็คือ a ส่วน b เนี่ยจะต้อง เป็น เศษส่วนอย่างต่ำครับน้อง อย่างต่ำแล้วนะตัดทอนไม่ได้อีกแล้วนะครับ นี่จะต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เนาะโอเค เอาละมาดูโจทย์ข้อนี้ ถ้าเราหา a กับ b ได้ทุกอย่างก็จบเลยถูกไหม อ่ะมาดูกันแต่ละพจน์ น้องครับมาดูพจน์นี้น้องมองออกไหม6 1ส่วน6กำลัง2ลบ1 1ส่วน6กำลัง2ลบ1เนี่ย1ส่วน8กำลัง2ลบ1 1ส่วน10กำลัง2ลบ1ไปเรื่อยๆจนถึง94กำลัง2ลบ1น้องถ้าน้องคิดตรงๆน้อง แย่เลยนะครับถ้า6กำลัง2ลบ1 6กำลัง2ได้36ลบ1เหลือ35อันนี้พี่เขียนไว้ให้เล่นๆนะ82กำลัง2เป็น64 64ลบ1เหลือ63 10กำลัง2ลบ1เหลือ99น้องบวกเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันยากไหมยากมากเลยฮะน้องมาดูดีๆนะครับถ้าน้องม.3 น้องต้องมองออกนะฮะถ้าเห็นกำลัง2แล้วมีตัวลบอยู่ตรงกลางน้องต้องนึกถึงอย่างนี้เลยก็คือผลต่างกำลัง2น้องครับมาดูนี่ถ้าเลข1เนี่ยถ้าพี่ใส่กำลัง2ตรงเนี้ย ยังมีค่าเท่าเดิมไหมครับ มีค่าเท่าเดิมนะฮะมีค่าเท่าเดิมเนาะ1กำลัง2ก็มีค่าเป็น1เหมือนเดิมเนาะน้องมองเห็นอะไรไหมมันคือผลต่างกำลัง2ผลต่างกำลัง2เกิดอะไรขึ้นน้องจะได้ว่า มองแค่ตัวส่วนนะครับมองแค่ตัวส่วนนะน้องจะได้6กำลัง2ลบ1มันก็จะได้6ลบ1คูณ6บวก1นี่น้องจำสูตรได้ไหมอ่ะถ้าจำไม่ได้พี่เขียนให้นะครับ หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เนาะเราจะแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับ ถัดมาครับถัดมา8กำลัง2ลบ1น้องก็จะแยกได้เป็น8ลบ1คูณ8บวก1ครับและ 10ลบ1คูณ10บวก1ครับ ถัดมาพจน์สุดท้ายพจน์สุดท้าย94ลบ1คูณ94บวก1ถูกไหม เอาละเอามาเขียน ถัดมาเอามาเขียนในข้อถัดมาพี่ขอเขียนใหม่เลยเนาะ แล้วก็คำนวณได้เลยนะครับ เราจะได้เป็น1ส่วน6ลบ1คือ5คูณอ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ5คูณ7นั่นเอง บวกกับ1ส่วนพอถัดมาครับเอาให้ไวเลย7คูณ9บวก1ส่วน10ลบ1เหลือ9คูณ11ไปเรื่อยๆครับ จนถึง1ส่วน93คูณ95นั่นเอง น้องเห็นอะไรไหมเข้า telescopic ไหม2ข้อ2ข้อเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน ห่างเท่ากันไหมแต่ละคู่ห่างเท่ากันไหมฮะห่าง5กับ7ห่างกัน2 7กับ9ห่างกัน2 9กับ11ห่างกัน2และตัวสุดท้ายก็ห่างกัน2เฮ้ยมีตัวเชื่อมไหมมีตัวเชื่อมไหม7กับ7 9กับ9ต่อไปก็11กับ11ไปเรื่อยๆเข้ากฎ2ข้อเราเรียบร้อยแล้วครับน้อง มา ถ้าเข้ากฎ2ข้อจำสูตรได้ไหมจำสูตรได้ไหมอ่ะจำไม่ได้เขียนไปก่อนนะฮะ สูตรคือ1ส่วน หลังลบหน้าคูณกับ a1 ตัด หลัง ลบ an ตัด หน้า หรือท่องง่ายๆ1ส่วนหน้าลบหลังคูณกับพจน์ แรกตัดหลังลบพจน์หลังตัดหน้าก็ได้นะครับแทนค่าหน่อยเร็ว1ส่วนหลังลบหน้าคืออะไรเอ่ยหลังลบหน้าก็คือ มาบรรทัดนี้แล้วนะฮะ บรรทัดนี้แล้วนะ ก็คือหลังก็คือ7หน้าก็คือ5นะครับคูณกับ พจน์แรกตัดหลังพจน์แรกตัดหลังตัดตัวไหนเอ่ยตัด7ออกนะครับก็จะได้เป็น1ส่วน5ลบกับพจน์หลังตัดหน้าพจน์หลังตัดหน้าพจน์หลังตัดหน้าก็คือตัด93ออกนั่นเองก็จะได้เป็น1ส่วน95นะครับ ที่เหลือคิดเลขแล้วนะฮะ มา น้องจะได้เป็น1ส่วน2คูณกับ1ส่วน5ลบ1ส่วน95น้องก็จะได้18ส่วน95นะพี่เอาเลขให้นะครับสุดท้ายน้องก็จะตัดทอน18กับ2เหลือ9ส่วน95นั่นเอง เพราะฉะนั้น9ส่วน95เนี่ยก็คือ a ส่วน b หรือยัง อย่าลืมครับต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน9ส่วน95เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายเขาถามหาอะไรเอ่ยเขาถามหา b ลบ a เพราะฉะนั้น a คือ9 b คือ95นะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้น b ลบ a ก็จะได้เป็น95ลบ9ก็จะเหลือ86นั่นเองครับข้อนี้น้องเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมอุดม บรรทัดเดียวก็จบครับ ยากไหม ก็พอได้เนาะไม่น่ายากเกินไปนะครับ โอเค ทีนี้มาดูอีกลักษณะอีกข้อหนึ่งนะฮะ อีกข้อหนึ่งเป็นยังไงบ้างไปลองดูกันเลย นี่น้อง ข้อนี้ ข้างล่างน้องสังเกตตัวส่วนข้างล่างนะครับมันไม่เหลือ2ตัวแล้วนะมันจะเป็น3ตัวแล้วนะฮะ น้องน่าจะพอเคยเห็นเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเจอแบบนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเช็ค2ข้อถ้าเข้า telescopic ใช้สูตรจบเลยนะฮะมาลุยกันดูยังไงครับข้อแรก เช็คว่าแต่ละตัวห่างกันเท่ากันไหม ห่างเท่ากันไหมมา น้องครับจะเห็นว่า1 2 3 2 3 4 3 4 5ดูอย่างนี้ก็รู้แล้วถูกไหมข้อ1ผ่านข้อ2มีตัวเชื่อมไหม มีตัวเชื่อมไหมน้องตัวเชื่อม2กับ3นี่ไง ถูกไหมฮะ ตัวเชื่อม3กับ4นี่ไง ถูกไหมครับมีตัวเชื่อมนะและไปเรื่อยๆอย่างนี้จนถึงพจน์สุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเข้าเกณฑ์แล้วแต่วิธีการทำยังไงมาดูกันมา จำไม่ได้เขียนสูตรก่อนครับวิธีการ1ส่วน หลังลบหน้านะฮะ คูณกับ พจน์แรกตัด พจน์แรก ตัดหลัง ลบพจน์หลังตัดหน้า ข้อง่ายๆเนาะเอาละลุยเลยทำยังไงข้อนี้มาพจน์แรกครับพจน์แรกตัวนี้ ตัดหลังก็ตัดตัวหลังสุดเลยนะฮะตัดตัวหลังสุดตรงนี้ อุ้ยโทษทีโทษที1ส่วนหลังลบหน้าก่อนนะฮะโทษทีโทษทีเอามา1ส่วนหลังลบหน้าหลังลบหน้าหลังสุดคือเลข3หน้าสุดคือเลข1เหมือนเดิมเลยครับ3ลบ1ตรงนี้คูณกับพจน์แรกตัดหลังพจน์แรกตัดหลัง ตัวหลังสุดก็คือเลข3พจน์แรก ใช่ไหมก็จะเหลือ1ส่วน1คูณ2นั่นเอง ลบพจน์หลังตัดหน้า พจน์หลังตัดหน้าตัดอะไรล่ะพจน์หลังนะครับตัดหน้าก็คือตัด10ออกนี่ไง เหมือนเดิมฮะก็จะเหลือ1ส่วน11คูณ12นั่นเอง นะครับ เอาละที่เหลือคิดเลขนะครับข้อนี้จบแล้ว ก็จะเป็น1ส่วน2คูณกับ ข้อนี้คิดเลขให้ไวนะฮะ เลขให้ไวเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น65ส่วน11คูณ12ได้132โอเคตัดทอนไม่ได้ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับก็จะได้เป็น65ส่วน264นั่นเองครับข้อนี้ จบแล้ว ดูเหมือนยากนะครับแต่ถ้าใช้สูตรเข้าไปแล้วง่ายมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากรู้วิธีการ อย่างละเอียดนะฮะวิธีการที่มาของสูตรเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวพี่จะมีคอร์สของพี่ในเรียน ในคอร์สเรียนเพิ่มเติมอยู่ข้างในเพจของพี่นะครับ เพจของ The iQ นะ แล้วก็ถ้าน้องรู้ที่มาที่ไปอย่างละเอียดน้องๆก็จะสามารถเอาพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ในข้อสอบที่มีการประยุกต์เพิ่มเติมขึ้นได้นะครับเผื่อเขาเล่นโจทย์ที่รูปแบบที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูตัวอย่างข้ออื่นๆบ้างเนี่ยครับอันนี้ข้อสอบสพฐปี63นะครับ เนี่ยน้องเห็นไหม ถ้าน้องดูดีๆนะ น้องทำยังไงเอ่ยเฮ้ยข้างบนตัวเศษเป็น a หมดเลยน้องถ้าน้องดึงเศษออกมาดึง a ออกมาเนี่ย ข้างในน้องจะเหลือ1ส่วน2ไหม บวก1ส่วน6ไหม บวก1ส่วน12บวกไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน90ถูกไหมครับจะเท่ากับ a ลบ2อันนี้พี่ไกด์ให้นะน้องไปลองทำดูนะน้องเห็นไหม1ส่วน2 1ส่วน6 1ส่วน12 90ถ้ามองดีๆมันคือเลข2มันคือ1คูณ2เลข6มันคือ2คูณ3และ3คูณ4ไปเรื่อยๆจนถึง90 90คืออะไรคูณกัน9คูณ10นั่นเองน้องครับแค่นี้น้องไปทำต่อได้นะสพฐปี63ครับไม่ยากเกินไปนะฮะทำเหมือนเดิมแก้สมการมาตอบแล้ว ไม่ยากละ อยากเห็นข้อถัดไปไหมไปลองทำดูนะข้อนี้นะ ข้อนี้ฮะสพฐปี49ครับน้อง ลักษณะคล้ายข้อ4ตะกี้เลย เนี่ยฮะคล้ายกันหมดเลยเป๊ะๆเลย คล้ายกันมาก โอ้โห มีทั้ง 3 ตัวหอรมอของ a กับ b เท่ากับ 1 เห็นไหม a บวก b เท่าไหร่ ซึ่ง a บวก b เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมไปลองทำดูนะครับ ไปลองทำดูนะ เพราะฉะนั้นข้อสอบพวกนี้ข้อสอบแข่งขันเยอะมากออกเยอะมาก ไปลองฝึกดูนะฮะ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวพี่ไปเฉลยในคอร์สเรียนของพี่ข้างในอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าน้องๆอยากเรียนเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามรายละเอียดมาที่ The iQ Fanpage Facebook นะครับ The iQ Search เลยคำว่า The iQ นะฮะหรือโทรเข้าเบอร์พี่โดยตรงก็ได้จะมีอยู่ในเพจอยู่นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้ไปฝึกทำการบ้านกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ